อันนี้สีอะไร
สีฟ้า สีชมพู
เอาละมึง
เหลือง
เหลือง สีนี้สีอะไรลูก
สีแดง
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่วาไรตี้นะคะนี้กลับมาพบกับมี่แล้วก็เจสสิก้ากันอีกแล้วเนาะวันนี้นะเป็นวัน holiday ของแม่ลูกนะ ก็หยุดประมาณ 2 สัปดาห์ป๊าป๊าไปไหนลูก
Travailler.
คุณพ่อไปทำงานนะคะ แล้วก็มี่กับลูกเนี่ยเราอยู่บ้านก็พยายามที่จะหาอะไรทำกัน ก็ชวนออกไปเล่นข้างนอกไปเมื่อวานนี้เราไปปั้น Bonhomme de Neige เนาะแล้วก็ทำ3ตัวเลยเมื่อวานนี้
Trois.
ทีเนี้ยวันนี้มี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะชวนลูกออกมาทำคลิปวิดีโอ Q&A กันก็จะเป็นคำถามน่ารักน่ารักที่ไปถามลูก เพราะว่าบางคำถามเนี่ยลูกก็ยังไม่รู้บางคำถามลูกรู้แล้ว เพราะว่ามันต้องมีการ เพราะว่าเขาพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ แต่เขาฟังภาษาไทยรู้เรื่อง หนูฟังภาษาไทยรู้เรื่องใช่ไหมคะ ทุกคำไหมเวลาหมามาพูดหนูเข้าใจทุกคำไหมคะเข้าใจ
Ben, il y a des mots des fois que je connais pas quand tu parles avec du monde, là.
อือฮึเขาบอกว่าเป็นบางคำเป็นบางเขาเรียกอะไรบาง word อะบางศัพท์อะที่เขาฟังแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจเนาะแต่วันนี้เราจะมาตั้งคำถาม 10 คำถามกับลูกเลย ก็ก่อนที่เราจะตั้งคำถามมี่หมามาถามก่อนเนาะว่า ตอนเนี้ยมันมีช่วงหนึ่งใช่ไหมเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะว่าเจสสิก้าเขาติดโควิดเนาะก็จะมาถามว่าตอนที่นางนะติดโควิดไปอ่ะนางรู้สึกยังไงแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะมี่ก็ตั้งคำถามมี่จดไว้ในนี้เนาะเดี๋ยวจะหมามาถามไปก่อนเลยว่าตอนที่หนูติดโควิดเนี่ยหนูเป็นยังไงบ้าง
Ben, <laughs> en fait, parce que j'avais eu la COVID, mais pas tellement, parce qu'en fait, j'ai juste eu un symptôme, c'est avoir mal à la tête. Mais moi, j'avais juste mal à la tête des fois.
อือฮึ
Fait que c'est comme, j'allais quand même bien.
อือฮึเขาบอกว่าที่เขาเป็นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นโควิดซะแบบเต็มเต็มขั้นเลยเขาเป็นแค่บางอาการที่มีเช่นเขาบอกเขาปวดหัวอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เป็นอะไรเลยแล้วหนูก็เล่นได้อย่างเดิมกินได้อย่างเดิมไม่มีอาการอะไรเลยใช่ไหมคะลูกหนูไม่ได้เป็นอะไรเลยโอเคแล้วก็ตอนที่ที่โรงเรียนเนี่ยมาม่าก็ได้ยินเจสสิก้าบอกด้วยใช่ไหมคะว่ามีเด็กติดโควิดด้วยใช่ไหมคะ
Oui, mais dans ma classe, que juste moi,
อือฮึ
mais dans une classe, dans mon école, il y a quelqu'un aussi qui avait la COVID.
ดังนั้นเวลาติดแล้วเขาทำยังไงเขาทำยังไงกันที่โรงเรียน
On ferme la classe, juste la classe que la personne qui a la COVID, puis on fait de l'école à la maison.
อือฮึ อือฮึเขาบอกว่าเวลามีเด็กติดโควิดขึ้นมาอย่างเช่นเจสสิก้าปิดคลาสนั้นก็จะปิดห้องนั้นไปเลย แต่ห้องโรงเรียนหมายถึงทั้งโรงเรียนไม่ได้ปิดนะ ปิดเป็นคลาสคลาสไปเนาะมาฟังคำถามแรกกันก่อนเลยคำถามนี้เป็นคำถามของมี่มี่ก็อยากรู้ว่าลูกอาจจะจำได้ไหมตอบได้ไหมอะไรแบบนี้เนาะคำถามแรกก็คือ ชื่อจริงๆของมาม่าเนี่ย ชื่อจริงๆ หมายถึง mon prénom เหรอ c'est quoi
Ataï Chanok.
เอาใหม่ répétez
Ataï Chanok.
หทัยชนก
Ataï Chanok. <laughs>
<laughs> หทัยชนก นามสกุลหนูรู้ไหมลูก หนูรู้ไหมว่ามองอา
Poliota.
อ๋อรู้ด้วยหทัยชนกก็มั้ง
Poliota.
นาโดซิซะก็คือชื่อมี่เนี่ยหทัยชนก นามสกุลพลโยธา แล้วก็แต่งงานก็จะต้องมาเปลี่ยนเป็นสรุปแล้วชื่อมี่นะ
Nado.
อยู่ที่นี่มี่จะใช้หทัยชนก พลโยธา
Nado.
นาโด คือยาวเหยียดแค่หทัยชนกไม่มีใครพูดได้ ทีนี้อันที่สองนะเจสสิก้า เจสสิก้ารู้ว่าไหมว่าหมาม่าเกิดวันที่เท่าไหร่ Comprends ce que je dis?
De quel âge?
Ma fête.
Ah, ta fête.
Quelle date?
Je crois le 5 juillet.
C'est quelle année?
Je sais, 1975.
สัวสังไซ <laughs> ผิดไปแต้มหนึ่งเขาบอกว่า
Ah!
1975 ของเมีย 1976 ผิดไปหนึ่งแต้ม ต่อไปคำถามต่อไปคือคำถามที่ 3ทีนี้มาม่าก็จะถามเจสสิก้าบ้างแล้ว อันนี้เป็นอะไรที่เจสสิก้าเนี่ยเขาก็แบบได้ยินมาบ้างเหมือนประมาณนี้ก็เคยสอนเขาบ่อยๆเนาะก็จะให้รู้เรื่องสีกันบ้างว่าสีภาษาไทยนะตอบเป็นภาษาไทยนะ เพราะว่าเขาก็จะแบบคือเขาเด็กฝรั่งเศสอะภาษาเนาะมันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนไม่ค่อยได้แบบเรียนรู้แต่จะได้ยินเราพูดเริ่มต้นด้วยสีอะไรก่อนนะสลับก่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวสลับก่อนนะคะ อันนี้เริ่มต้นด้วย อันนี้สีอะไร
C'est fa,
สีอะไรนะ
fa,
สีฟ้านะคะ
Paul.
ต่อไป สีอะไรคะ
C'est shampoo.
สีชมพู <laughs> สีชมพู
<laughs> Maman, t'as le carton.
อันนี้ตก อันนี้ สีอะไรคะ
C'est dame.
สีดำ เก่งมากเลยลูก สำเนียงเนี่ย ก็อย่างเราเนี่ย บางทีนะ มี่กับลูกอ่ะ จะทะเลาะกันตรงไหนรู้ป่ะ สำเนียงเขาอย่างเช่นเขาพูดว่าสีชมพูเนี่ย เราก็ไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่าสำเนียงเขาเพียงแต่ว่าเราก็จะแก้เขาแหละ เหมือนเขาเวลาเราพูดไม่ชัดอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเหมือนประมาณว่ามาม้ามันไม่ใช่สำเนียงเนี้ยคือออกเสียงไม่ได้เหมือนเขาอะเออซึ่งเขาโกรธเราอะเจสสิก้าโกรธไม่ใช่อะเสียงมันต้องไม่ใช่ เรายังไม่โกรธเลยขนาดนางพูดไม่ชัดอะเออ ตลกมาก อันนี้สีอะไรคะ เอาละมือ
<laughs>
สีอะไรคะ สี
Lion.
เหลือง เหลือง อันนี้เพิ่งจะซ้อมไป อันนี้
สีม่วง
สีม่วง อันนี้สีอะไร
สีส้ม
สีส้มเก่งมาก อันนี้
สีขาว
สีขาวนะ ทีนี้มีอีกสีหนึ่งที่มี่หาไม่ได้ สีนี้สีอะไรลูก
สีแดง
<laughs> สีแดง
สีแดง
เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้เลยให้ลูกสาวด้วยเนาะ ก็จะเป็นอะไรที่เหมือนประมาณว่านางก็จะเนาะ ไม่ได้ใช้ทุกคำหมายถึงว่าไม่ได้ใช้ในกิจวัตรประจำวันดังนั้น เวลาเขาแบบ รื้อฟื้นใหม่เนี่ยมี่บอกว่าเนี่ยวันนี้เราจะทำ Q&A ไปท่องมาซะนะไปจำมาซะนะ ต่อไปก็จะเป็นคำถาม ซึ่งเป็นคำถามจริงๆสำหรับเรามันก็ง่ายแหละแต่เด็กไงเออ ต่อไปคำถามที่สี่หนูเรียนที่โรงเรียนเนี่ยหนูชอบวิชาอะไรมากที่สุดหนูเข้าใจไหมวิชาอะไรหมายถึงว่าหนูc'est quoi tu l'aimes comme à l'école musique ศิวะพัง
Ok, les matières, ok. J'aime l'informatique,
อื
les mathématiques, la musique,
ม อ๋อ อืม
puis l'art plastique. Les arts plastiques.
เขาบอกว่าเขาชอบอันแรกเนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับเขาจะชอบมากอะไรที่เกี่ยวกับว่าทำอะไรก็ช่างที่ผ่านคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนางจะชอบมาก
Comme ça.
อันที่สองก็คือคิดเลขใช่ไหมคะ เกี่ยวกับบวกเลขใช่
3 plus 3.
นี่แหละก็คือบวกเลขวิชาเลขเขาชอบ อันที่สามเมื่อกี้หนูว่าอะไรนะ อันที่สามนะมีอะไรมาก
<laughs> Musique,
music แล้วอันที่สี่อะไรนะ
les arts plastiques,
ก็คือการประดิษ
dessiner.
ฐ์ด้วยมืออะทำมือขึ้นมาอย่างเงี้ย ซึ่งดีมากมี่จะชอบมากอะไรที่ว่าให้ลูกทำพอเขาทำกลับมาเราจะภูมิใจเนาะว่าเห็นเหมือนแบบ
Ouais.
มีบางอัน
C'est genre, mettons, des bricolages, des dessins, des trucs je sais pas quoi, là.
อื อะไรที่เกี่ยวกับทำมือวาดเขียนหรือวาดรูปอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในเนี้ยเขาจะชอบ ซึ่งเป็นอะไรที่มี่ดีใจมากคอมพิวเตอร์ถามว่าดีใจไหมที่ลูกไปติดไปชอบเฮ้ยมันก็มีส่วนเสียแต่มันมีส่วนดีเพราะทำให้เขาฉลาดและเขาไวเขาจะฉลาดกับเรื่องนี้มาก ต่อไปจ้าคำถามก็คือมาอันนี้นี่คือยังไม่ได้ถามนางนะเจสสิก้าตอนนี้อายุเท่าไหร่
Moi, j'ai quel âge?
เว้ย
J'ai 10 ans.
10 ans อายุ10ขวบแล้ว แล้วหนูคิดว่าหนูอะอยากจะทำงานตอนอายุเท่าไหร่
Hein, quoi?
เข้าใจไหม
Je vais travailler à quel âge?
แก Oui, à quel âge tu vas commencer travailler?
Mais je sais pas. <laughs>
Mais tu ne sais pas si ton ami est parlé un peu, non? Papa?
Non, il y a personne qui parle de ça.
Mais c'est pas vrai travail là. C'est comme pour pas เนาะ
Non.
เนาะ tu ne sais pas encore
Non.
พี่มี่ถามเขาว่า
Mais j'ai un travail dans ma tête, mais je sais pas là. Mais.
อือฮึมี่ถามเขาว่าเขาน่ะอายุเท่าไหร่ที่เขาอยากจะเริ่มทำงาน เพราะว่าเด็กฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย14 15เนี่ยเริ่มออกหางานทำแล้ว มี่ก็เลยอยากรู้ว่าเขาอะอยากจะไปลองเริ่มทำงานเมื่อไหร่ มี่เชื่อนะว่าเพื่อนเขาเนี่ยก็จะเป็นหลาย ๆ คนที่อยากจะไปหาประสบการณ์มี่ก็เลยลองถามเขาดูก็บอกเขายังไม่รู้เลย เพราะมี่ไม่ได้ถามเขาไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะแต่หนูคิดว่างานอะไร ทีนี้เป็นคำถามก็คืองานอะไร
Ouais.
ถ้าสมมติหนูโตแล้วอะหนูอยากทำงานอะไร
<laughs> <laughs> Là, je vais le dire, mais tu vas pas comprendre.
โอ้ย <laughs> เขาบอกว่าบอกไปนะหมาม่าอาจจะไม่เข้าใจ
Ça s'appelle. Attends, comment que ça s'appelle déjà? C'est créateur de jeux vidéo, mais
ป้าโท
ça se dit, ben, je sais plus comment, là. C'est, ah oui, programmeur de jeux vidéo.
โห
En plus, maman, ils en ont besoin beaucoup.
C'est vrai รู้ไหมลูกตอบว่าไง ถามลูกว่าถ้าโตขึ้นมาเนี่ยงานที่จริงจังอะอยากจะทำคืออะไร โปรแกรมเมอร์นะจ๊ะ เออ ลูกอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์เขาบอกว่า รู้ไหมว่าเขาหาคนทำงานตำแหน่งเนี้ยหมายถึงหาคนทำงานแผนกเนี้ยยากมากเลยนะหมามาดูนางอยากจะเป็นว่ะณตอนนี้นางก็คิดได้แหละ แต่ไม่รู้โตขึ้นมาหนูอาจจะเปลี่ยนก็ได้เราก็ไม่รู้เนาะอาจจะเปลี่ยนหนูไม่เปลี่ยนหนูอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์
Non. Non!
<laughs> เห็นไหมเด็กจะชอบนะนางจะชอบอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มากๆ
<laughs>
ซึ่งถามว่าดีไหมมันก็ดีนะมีว่าดี อะไรก็ส่งเสริมหมดแหละมาม่าอยากจะบอกหนูน่ะก็คือพูดง่ายๆนะว่า งานอันไหนก็ช่างที่หนูอยากจะทำเนี่ยทำไปเลยลูก เพราะว่าหนูรู้ใช่ไหมเวลามาม่าอยู่เมืองไทยเนี่ย มันเป็นอะไรถึงมาม่าจะเรียนสูงมาขนาดไหนมาม่าก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่ที่เมืองไทยมันไม่เหมือนที่นี่ไงพอมาม่ามาถึงที่นี่เสร็จปุ๊บอ้าวมาม่าก็มาท้องเจสสิก้าเจสสิก้ารู้ไหมว่าท้องแปลว่าอะไร
Enceinte?
เว้ยพอมาม่ามาถึงที่ แล้วทีเนี้ยพออังแซงก็ไปเรียนไม่ได้ ไปเรียนไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะหางานทำดีเอออย่างเจสสิก้าถ้าอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์อย่างเงี้ยมาม่าดันสุดๆ ให้เจสสิก้าได้ไปเป็นอย่างที่เจสสิก้าต้องการแต่ต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมคะมาม่าบอกแล้วใช่
<laughs>
ไหมคะ
En plus, je vais aller à l'université.
โอ้ก็บอกว่า ด้วยหนูก็จะไปเรียน University นะมาม่าดีมาก ถือว่าดีมากๆ เป็นอะไรที่มี่สนับสนุนมาก ถ้าลูกอยากเรียนอะไรเรียนไปเลย เพราะว่าเราไม่มีโอกาสเหมือนเขาเรามาแล้วก็แก่แล้วไง โอเค แล้วทีนี้ก็มาดูคำถามต่อไปเป็นคำถามที่ 7 กันบ้างคำถามนี้เรายังไม่ได้เตรียมกับลูกมาก่อน เพราะว่าลูกเขาไม่ได้แบบว่าเจอคุณยาย คือเจอครั้งเดียวตอนที่มี่ไปเยี่ยมตอนคุณแม่เสียเนาะนี่ อันนี้เป็นล็อกเก็ตของ ของแม่ของมี่นี่แหละ เนี่ยมี่จะถามว่า อันนี้เขาเรียกอะไรลูก
คุณยายเป็น
คุณยายไทยแลนด์ก็คือเรียกคุณยายเนี่ยเป็นยายของเขา ก็คือมี่อะตอนเด็กๆมี่ก็จะบอกให้เนี่ยอันนี้คุณยายนะ อันนี้คุณยายนะ โตมานางก็จะจำไม่ค่อยได้ เพราะว่าเหมือนประมาณไม่ได้พูดบ่อยๆเนาะเรียกใหม่ซิ
คุณยายไทยแลนด์
บราโวเก่งจังเลยลูกนี่ก็คือคุณยายของเขานี่ทีนี้ก็มาฟังคำถามต่อไปนะ เป็นคำถามที่ 8 แล้วนะคำถามเนี้ยมี่มีความรู้สึกว่ามี่อะชอบให้ลูกทำแบบนี้ เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วล่ะว่าเวลาทำผิด เวลาเจสสิก้าทำผิด ใช่ไหมคะ ไม่น่ารัก ใช่ไหมคะ หนูจะต้อง พูดแล้วก็ทำกับมาม่ายังไง
ขอโทษค่ะ
มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกเรา เฮ้ย จากที่โกรธอยู่หายโกรธไปซะอย่างนั้น เหมือนประมาณว่าเขาทำอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะ เหมือนบางทีเข้ามาจับมาอะไรมี่ก็ยังรู้สึกว่าเรายังโกรธอะโกรธลูกอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาเดินมาบางทีมี่เดินผ่านสวนไปเงี้ย นางก็จะแบบ ขอโทษค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก หนูต้องทำแบบนี้แหละ หนูทำผิด หนูต้องขอโทษมาม่าเข้าใจไหมเอาใหม่ดิ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ ไม่ใช่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าขอบคุณนี่ปี๊ดต่ออีกเลย ทีนี้เป็นคำถามที่ 9 แล้ว ใกล้จะจบแล้วนะคะเพื่อนๆ เจสสิก้า หนูหน้าเหมือนใคร จิกวะ จูเรซามากิ
Les deux.
เขาบอกว่าหนูนี่ถามเขาว่าหน้าเขาว่าเหมือนใคร
Papa.
เขาบอกว่าเหมือนสองคน จมูกหนูเหมือนใคร ปากเหมือนใคร
<laughs> Toi?
ปากเหมือนป๊าป๊า
<laughs>
ตาเหมือนหมาม้า คิ้ว
Cute.
คิ้ว คิ้วอัน นี้
Comme papa.
กำป๊าป๊าถ้าเหมือนหมาม้าแล้วแย่แต่หมาม้าไม่มีคิ้ว
<laughs>
<laughs> สีผมหนูเหมือนใครคะลูก
Papa.
สีผมเหมือนป๊าป๊าเพราะผมป๊าป๊าสีน้ำตาลอย่างนี้เนาะ ของมาม้าผมสีดำปิ๊ดเลยอะ่ะ โอเค ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูว่า เจสสิก้าจะตอบว่ายังไง เจสสิก้า หนูรักใครมากกว่ากัน ระหว่างป๊าป๊าและมาม่า โอ้มีคิดว่ะ <laughs> โอ้ยกุ้มใจ
Les deux.
เรียนดื้อ ใครดุกว่ากันระหว่างป๊าป๊าหรือมาม่า ดุแปลว่าอะไร
<laughs>
<laughs> ดุแปลว่าอะไร
<laughs>
ใครดุกว่ากัน
Toi.
สี่มัวก็คือเนาะมันต้องมีคนนึงที่ยอมก็คือคนที่ยอมคือพ่อเขาไงแต่เมียเป็นคนที่เหมือนแบบเป๊ะเป๊ะกินข้าวเป๊ะไหม เป๊ะใช่ไหมนั่งกินข้าวเป๊ะคืออาบ น้ำเวลาอะไรนะ
Tantôt laver. <laughs> Tantôt laver les cheveux.
เขาบอกว่าทำอะไรก็ช่างจะต้องไปสระผมก็คือเป๊ะจะต้องอาบน้ำเป๊ะคือเวลาเป๊ะนี่จะเป็นคนค่อนข้างจะแบบนี้เนาะก็จะเป็นอะไรที่บางทีเด็กอ่ะมันเขาต้องการคนตามใจแต่มันต้องมีหนึ่งคนที่คอยที่จะแบบคอยแบบบอกได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถึงเวลาจริงพ่อเขาเอาไม่อยู่นะเขาต้องเป็น โอเคจบไปแล้วกับ Q&A วันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหม เนาะดีกว่าเล่นโทรศัพท์ไหมคะ ไม่ดีกว่า <laughs> โอเคเนาะวันนี้มี่ก็พาน้องอะนะคะ พาเจสสิก้ามาทำ Q&A ให้เพื่อนๆได้ดูได้คุยกับน้องบ้างอะนะคะ เพราะปกติมี่ก็ไม่ค่อยเอาลูกออกคลิปวิดีโอสักเท่าไหร่ แต่วันนี้เป็น holiday ก็เลยพาน้องออกมาทำกิจกรรมบ้างเนาะโอเคนะคะ วันนี้ก็ถ้าใครอะนะคะ ชอบคลิปวิดีโอของมี่แล้วก็อยากให้มี่ทำคลิปวิดีโอกับลูกบ่อยๆ ยังไงก็เขียนเข้ามาได้เนาะวันนี้มี่ต้องขอฝากคลิปวิดีโอนี้อะนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของมี่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้มี่กับเจสสิก้าต้องขอลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่นะคะกับวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.